ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเบาสารคามนะครับผม เอฟ ซี ในประเทศก็ดีนะครับผมในอยู่นอกประเทศก็ดีครับที่เข้ามาคอยติดตามนะครับเนาะ ก็ขอขอบขอบคุณหลายๆนะครับ มื้อนี้บ่าวสารคามก็สิมาเว้าต่อจากเรื่องไอ้ผีกอไผ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอเข้ามาหลายว่าเออผีกอไผ่มันก็จบส่ำนั้นว่าเถาะอืมมีต่ออีกบ่อยากฟังอีกซั้นแหล้วบ่าวสารคามก็สิมาเว้าสู่ฟังว่ามันมีหยังต่อเนาะพี่น้องอืมบัดนี้ทั้งไอ้ทิดดวงทิดดำกับอั่นพระอาจารย์นี่ก็อยู่ดีมีแรงล่ะพี่น้องบ่เจ็บบ่ไข้ดอกพี่น้องมาฮอดช่วงนี้ก็สิบ่แม่นสิหน้าเกี่ยวข้าวพี่น้องหน้าเกี่ยวข้าวแล้วห่างหายมาหลายเดือนว่าเถาะอืมบัดนี้ก็สิหน้าเกี่ยวข้าวนี่ก็สิไปขุดหลุมล้อปลาล่ะพี่น้องข้าวเหลืองเหลืองแหน่ก็ปล่อยน้ำออกทางแหน่จั่งซี้นะก็สิพากันไปขุดหลุมล้อปลาแหน่ก็สิพากันไปเลาะทุ่งเลาะท่าใส่บ่วงหนูหางหนูไปซั้นยิงหนูไปซั้นยามมื้อคืนน่ะพี่น้องบัดนี้ทางไอ้ทิดดวงทิดดำนี่เพิ่นน่ะมันซั้นแหล้วสิไปชวนพ่อใหญ่จานไปอั่นยิงหนูพะนะว่ามื้อแลงบัดนี้ก็เลยพากันกินข้าวสวยแล้วแหล้วสองอาทิตย์นี่ก็ออกไปหาพ่อใหญ่จานคือเก่าพู้นล่ะอยู่ทุ่งว่าเถาะออกไปทุ่งก็สิฮ้องไปไกลไกลพี่น้องพ่อใหญ่จานพะนะว่าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่พะนะอืมบัดนี้ก็แม่นหยังล่ะสูฮ้องมันหยังคักหยังแหน่แท้พะนะว่ามาฮอดกูใกล้ใกล้จั่งเว้าก่อนก็ได้สิฮ้องมาหยังบ่แม่นเด็กน้อยเดะสูก็เลยพะนะว่าพ่อใหญ่จานร้ายว่าเถาะอืมก็เลยว่าอั่นทางไอ้ทิดดำเตะขึ้นเดะบัดนี้พ่อใหญ่มื้อแลงอั่นพาตุข้อยไปยิงหนูแหน่พะนะว่าโอ้ยไปก็ไปตั่วกูบ่มีเวียกหยังยามมื้อแลงออกไปก็ได้คือกันน่ะได้แนวกินพออยู่ได้กินสูไปอ่อยไว้ไปล่ะพะนะว่าพ่อใหญ่จานว่าเอาข้าวเปียกเอามันเอาหยังไปอ่อยไว้ไปเฮ็ดรวงไว้ไปพะนะว่าโอ้ยข้อยก็ว่าสิชวนนี่แหล้ว ทิดดวงนี่ไปนำว่าสิไปอ่อยไว้ตะเว็นซั้นเดะ มื้อแลงเราจั่งออกมาซั้นเดะ อืม บัดนี้ก็พอแต่เว้ากันแล้วก็ ทางทิดดวงทิดดำก็เตรียมของแล้วพี่น้อง เทิงมีดตะขอ เทิงหมากจกว่าเถาะ อืม สิไปถางไปถากทางสิไปยิงหนูว่าเถาะ เฮ็ดเป็นฮ่องว่าเถาะ เพิ่นก็ไปพู้นแหล้ว ไปไสบ่ไปเดะพี่น้องบัดนี้ไปพู้นน่ะ จ้ายๆผีป่าช้าพู้นน่ะ นาเพิ่นติดโคกผีป่าช้าจักหน่อยซั้นเถาะ อืม ก็ไปอ่อยพู้นแหล้ว อั่น ทิดดวงมึงไปพู้นเด้อ ก้ำทางพู้น กูสิ อั่น อ่อยไปทางฝั่งพี้พะนะว่า ทิดดำว่า เอาเอาดีคือกันจั่งแล้วไวพะนะว่า จั่งแล้วไว บัดนี้ก็พากันไปอ่อยแล้วพี่น้อง ถางรูนั่นรูนี่ก็ไปอ่อยอ่อยอ่อยไปบัดนี้ก็ ทางทิดดวงก็ตื่นบัดนี้ ร้องวายๆมาแล้วพี่น้อง ทิด ทิดดำว่ามึงตื่นหยังพะนะว่า โอ้ยกูตื่นงูพะนะว่า โอ้ ร้องหยังคักแท้ หนูมันก็หนีว่าตั่วพะนะว่า มึงอย่าไปร้องพะนะว่า มึงอย่าปาก อืม ก็อ่อยไปเงียบเงียบธรรมดาเรานี่ อืม ถางป่าถางหยังไปมันบ่ได้ตื่นหยังดอกพะนะว่า พอแต่พากันอ่อยแล้วจักสิบรวงแล้วพี่น้อง อ่อยแล้วเพิ่นก็ไปแล้วพากันเข้าบ้านตั้งแต่ย่างนำคูคลองคูห้วยไปพู้นแหล้ว ไปร้องใส่พ่อจารย์คือเก่าล่ะ พ่อใหญ่ข้อยอ่อยไว้แล้วเด้อ มื้อแลงพ้อกันคือเก่าพู้นล่ะพะนะว่า เอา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  อืม ออกมาก็ออกมาตั่วกินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมาพะนะว่า บัดนี้ทางพ่อใหญ่จารย์เลาก็เลี้ยงควายป่องแป่งป่องแป่งป่องแป่งไปนั่นล่ะ อืม เสียงบักกอแลงดังว่าเถาะ บักกอเล็งบักกะโลงัวซั้นเถาะ อืม ดังก็เลาก็เลี้ยงควายไปซั้นแหล้ว บัดนี้เลาก็คิดเดะบัดนี้ โอ้ กูสิพ้อหยังอีกบ่น้อมื้อแลงพะนะว่า คือสิบ่มีดอกติ คือสิบ่มีผีมีสางดอกติพะนะว่า เลาคิดย้านตั้งแต่พู้นล่ะ แต่ถูกผีกอไผ่หลอกพู้นล่ะ บัดนี้สิพาหมู่นี้ไปยิงหนูซั้นแหล้ว ก็สิไปคิดย้านในใจเพิ่นนะว่า โอ้ อย่าให้พ้อหยังเด้อซั้นเดะ ให้มันหมานซั้นเดะ อืม แต่จั่งซั้นแล้วเลาก็พาควายเข้าบ้านเข้าคอกพู้นล่ะไป อา อาบน้ำอาบหนอง กินข้าวกินปลาว่าเถาะ ทางไอ้ทิดดวงทิดดำนี่ โอ้ย ได้ปืนแก๊ปมาผู้ละบอกว่าเถาะ อืม พ่อใหญ่เจ้าแล้วไปนี่พะนะว่า ทั้งเสียงสองทิศถึงถาม โอ้ย กูใส่เสื้อผ้าจักบาทก่อนพะนะว่า กูหัวแต่อาบน้ำแล้วพะนะ อืม แล้วก็แต่งตนแต่งโตลงมาน่ะก็พ่อใหญ่จานนี่ก็บ่คอยเถาะก็ได้ปืนคือกันนั่นเถาะอืมมีปืนผู้ละบอกมันเถาะปืนแก๊ปนั่นน่ะได้ผู้ละบอกก็ไปแล้วบัดพี่น้อง ได้อั่นตะตะเกียงได้ตะเกียงมันเถาะบ่มีหม้อแบตเด้พี่น้อง ตะเกียง เห็นหงบ่เห็นหงจักจั่งใดแหล้วจะยิงได้บ่ได้แหล้วพากันไปน่ะก็เลยบัดนี้ก็ไปกับพู้นแหล้ว ทางพ่อใหญ่จานถามเด้บัดนี้ สูไปอ่อยไว้ไสพะนะว่า โอ้ยพู้นทางโคกผีป่าช้าพะนะว่าหม้องหั้นมันหนูหลายเพิ่นว่า โอ้ย สูนี่พื้นที่บักหลายนาเป็นร้อยร้อยไร่ก็บ่ไปอ่อย ไปอ่อยหยังรอผีป่าช้าพะนะว่า โอ้ยพ่อใหญ่จานหนูหลายเดะหม้องหั้นเพิ่นว่า ผู้ใดมาได้ซุคนพะนะ เออก็หลายอยู่นั่นล่ะ สูบ่คิดย้านติพะนะว่า โอ้ยสิคิดย้านหยัง เจ้ามานำหมู่ข้อยข้อยบ่ย้านดอกพะนะว่าบัดนี้พอแต่ไปใกล้ใกล้สิฮอดเดะบัดพี่น้อง เห็นแสงแดงแดงว่าเถาะลอยลิ่วลิ่วลิ่วเข้าในผีป่าช้าบัดนี้ ทางพ่อใหญ่จานทางไอ้ทิดดวงทิดดำนี่ตื่นว่าเถาะอืมมันเสียงหยังพะนะว่า โอ้ยแมงหิ่งห้อยซื่อติพะนะว่าบักห่าพะนะว่าทางทิดดวงว่าหิ่งห้อยโตส่ำกำปั้นพะนะว่า โอ้ยมันบ่มีหยังดอกมันเสียงตาลายซื่อนี่ล่ะพะนะว่าบ่มีหยังบ่มีหยังกูยังบ่เห็นเลยมึงเห็นมาแต่ไสพะนะว่าเว้ากันโสกันไปละย่างไปละบัดนี้พอไปฮอดหม้องอ่อยหม้องแรกว่าเถาะแยงไปก็บ่เห็นหยังอืมหยับไปอีก ไปแยงหม้องหม้องสองอีกอืมแยงไปอีกก็บ่เห็นอืมแต่อั่นทางอั่นพ่อใหญ่จานว่ามึงก็จุดมึงก็บ่อั่นออดปากเอิ้นมันแหน่พะนะว่า โอ้ยข้อยออดบ่เป็นล่ะพ่อใหญ่ให้ออดจั่งใดล่ะพะนะว่ามึงเฮ็ดจู้จ๊าดจู้จ๊าดจู้จ๊าดคือหนูร้องนั่นตั่วพะนะว่า โอ้ยข้อยเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวข้อยไปหัดนำเจ้าดอกพะนะว่าบัดนี้ก็พากันสองหม้องแล้วก็แล้วสามหม้องแล้วก็แล้วบัดนี้มันหยับไปใกล้ผีป่าช้าบ่ถอยเดะบัดนี้หยับไปเข้าไปใกล้เรื่อยว่าเถาะอืมบัดนี้พอจะไปฮอดซื่อนั้นมันเป็นโพนพอดีบัดนี้ เป็นโพนบัดนี้ก็ป่าเพ็กเนาะพี่น้องก็รกรกจักหน่อยเฮ็ดเป็นพอเป็นรวงๆเข้าไปนะเป็นรวงเข้าไป ทางไอ้ทิดดำ ส่องไฟเข้าไปเบิ่งว่าเถาะ ทางผู้หนึ่งก็เล็งปืนว่าเถาะ เห็นแต่แสงแดงหินๆ โอ้ ตาหนูตัวนั้น ตาหนูตัวนั้นพะนะว่า ตาหนูมันสีนี่ล่ะพะนะว่า นำเลยนำเลย เว้ากันค่อยๆเนาะ ทางนี้ก็ใส่ห้ำล่ะพี่น้อง ยังหงายหลังทวนโลด กี้กี้กี้พะนะ เอ้า หนูยังฮ้องจั่งซี้เพิ่นว่า อืม มันบ่แม่นหนูซั้นแหล้วพี่น้อง กระสือนั่นแหล้วพี่น้องบัดเนี่ย มันบ่แม่น อั่น หนูซั้นแหล้ว มึงบอกกูยิงหยังพะนะว่า โอ้ย กูว่ามันตาหนูคักคักพะนะว่า ตาแดงแดง ยิงไปตั้งหงายหลังทวนพี่น้อง อืม ฮ้องกิ๊ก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 ไปน่ะ เออ ลอยโม่ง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 ไป ทางพ่อใหญ่จานกับไอ้ทิดดวงทิดดำนี่บ่ไปอีกจักลวงเลยแม่นเถาะ แล่นก็สิแล่นบ่ออกว่าเถาะ อืม ขานี่ตายว่าเถาะ ขาสั่นว่าเถาะ ทางพ่อใหญ่จานนี่จ้ำแล้วว่าเถาะ อืม หม่ำแล้วกู กูว่าแล้ว กูว่าแล้วพะนะว่า สูพากันยิงหยังพะนะว่า มันสิไล่สูนั่นเปียงพะนะ บัดนี้ทางไอ้ ทางไอ้ทิดดวงนี่คาแต่ถือตะเกียงพี่น้อง ถือแท่แร่แท่แร่อยู่นั่น แล่นก็บ่ออกบัดนี้ยืนอยู่หั้นน่ะ มาเถอะแม่ มาเถอะแม่พะนะว่า กูแล่นบ่ออกพะนะว่า มึงมาดึงกูแหน่พะนะว่า มึงมาดึงกูแหน่ บัดนี้ทางพ่อใหญ่จานว่า ฟ้าวมาฟ้าวมาพะนะว่า ได้ไปดึงกันล่ะพี่น้อง ไปดึงกัน โอ้ย ส่ำ ส่ำดึงคนขาติดล่ะพี่น้อง ขาก้าวบ่ออกว่าเถาะ อืม ดิ้นไงกุ้มเลยว่าเถาะ ขาไอ้ทิดดวงอะ บ่ตีงเนาะ ขาบ่ถกเนาะ ทางไอ้ทิดดำก็ดึงแล้วบัดนี้ ดึงกันก็ส่ำลากง่าพร้าวพี่น้อง ควันกุ้มกุ้มไปเลยว่าเถาะ บัดนี้ก็แล่นพากันแล่นว่าเถาะ แสงมัน บัดพันไล่บัดเนี่ย ทีแรกคือสิบ่ไล่ พอมันสิเห็นเราแล่นจั่งใดบุ ไล่บัดเนี่ย โอ้ย ทางพ่อใหญ่จานก็สุดหันพะเนาะ อืม ทางไอ้ทิดดวงทิดดำก็บ่แพ้มันเถาะ แล่นเข้าบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย แล่นนี่สุดยอดมันเถาะ ผี ผีกระสือนี่ก็ไล่ เออ ไล่ ทางไอ้ทิดดวงนี่ก็ขาติดมันเถาะ ไอ้ทิดดำว่าถิ่มฮอดตะเกียง อืม ดึกวีลงคลอง แบกเอาไอ้ทิดดวงเมียบ้านเด้บัดนี้ แบกกันทางพ่อใหญ่จานเซาแหบแหบอยู่บัดนี้ สูพากันฟ้าวมาพะนะว่า มึงไปเล่นกันอยู่หั้นพะนะว่า มันสิคาบคอสูแล้วอั่น โอ้ย พ่อใหญ่เจ้าก็เบิ่งทิดดวงนี่ ส่ำคนขาติดแล่นก็แล่นบ่ออกพะนะ คันแม่นข้อยบ่แบกมานี่ ว้าย ผีกระสือกินไส้คักแหละ อันนี้ก็ ก็ลองมาฟังว่าตอนต่อไปสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ว่าทั้งไอ้ทิดดำกับทิดดวงนี่กับพระอาจารย์นี่สิหนีผีกระสือได้บ่วันเถาะก็รอมาติดตามนะครับ ก็บ่าวสารคามก็ขอฝากอีกจักหน่อยเนาะว่าทาง เอฟ ซี เฮานี่ฟังอยู่ทางใดแหน่ ก็อยากให้ทาง เอฟ ซี เม้นมาบอกแหน่ว่าฟังอยู่ทางอันร้อยเอ็ดเด้อทางอุบลเด้อทางสารคามบ้านเบาสารคามก็ก็ดีคือกันว่าเถาะทางพยัคฆ์ทางไสก็ได้ครับพี่น้อง ดีเบิดเม้นมาบอกบ่าวสารคามแหน่เด้อก็ขอขอบคุณครับ